พระธาตุมอละอิ หรือมูลอิ พระธาตุข้างบน อนุญาตให้เฉพาะผู้ชาย พระธาตุด้านล่างที่เห็นในกล้องนะครับ ให้ผู้หญิงขึ้นได้เท่านี้เท่านั้นครับ